เด็กยุค เก้าสิบ กับ Pokemon ความทรงจำในวัยเด็กกลายเป็นอีกหนึ่งจุดขายที่ทำให้ผู้ใหญ่อย่างเราสนใจที่จะกลับมาค้นหาความสนุกในความทรงจำเหล่านั้น ทั้งหมดเกิดจากกระบวนการเล่าเรื่องข้ามสื่อที่ช่วยสร้างความผูกพันของเรากับตัวละคร ผ่านหลากหลายช่องทาง และความผูกพันเหล่านั้นถูกส่งต่อมาในหลากหลายช่วงเวลาของชีวิต ยิ่งเพิ่มความแนบเน้น และความน่าสนใจของตัวละครเหล่านั้นมากยิ่งขึ้น เวลาที่เปลี่ยนแปลงสร้าง character ให้มีความผูกพันกับผู้ชมมากขึ้น ผ่านในหลากหลายแพลตฟอร์ม ยิ่งทำให้เกิดความผูกพันเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ Pokemon เติบโตมาพร้อมกับเด็กยุค เก้าสิบ ทำให้ทุกคนรู้สึกรักและผูกพันเป็นอย่างมาก โดย Pokemon ได้พัฒนาตัวละครอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้ความนิยมนี้ถูกซึมซับเข้าไปในความรู้สึกของเด็กๆในยุคนั้น และส่งผลความรู้สึกนั้นมาถึงผู้ใหญ่ในยุคปัจจุบัน Pokemon ปัจจุบันยังมีการ์ตูนออกมาอย่างต่อเนื่อง และยังมีเกมหรือการ์ดเกมออกมา ก็ยังคงมีคนตามหาเพื่อเก็บสะสมหรือนำมาเล่นกันอยู่ Pokemon เป็นการ์ตูนอีกหนึ่งเรื่องที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และมีอิทธิพลสูงกับเด็กในยุค เก้าสิบ หรือผู้ใหญ่ในปัจจุบัน หากเราจะพิจารณาจุดเริ่มต้น Pokemon เป็นเกมบนเครื่องเล่นพกพาอย่างเกมบอย แต่เป็นที่ทราบกันดีว่าในอดีตเกมบอยอาจจะไม่ได้เข้าถึงกลุ่มเด็กทุกคนได้ การจะสร้างตัวละครให้มีความแข็งแรงและผูกพันกับเด็กๆในสมัยนั้น การพัฒนาเนื้อเรื่องเพื่อเล่าเรื่องผ่านแพลตฟอร์มอย่างทีวีซีรีส์เป็นแอนิเมชันดูจะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศญี่ปุ่น เราจึงติดภาพของ Pokemon ที่เป็นแอนิเมชันฉายผ่านทางทีวีเป็นจำนวนมากหลากหลายตอน และยังมีการแปลภาษาไปในหลากหลายภาษา เพื่อสร้างการกระจายของเนื้อหาไปยังหลากหลาย location ช่วยสร้างความนิยมให้กับตัวละคร นอกจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไป Pokemon ก็มีการออกแบบคอนเทนต์ที่น่าสนใจผ่านหลากหลายแพลตฟอร์ม หนึ่งในแพลตฟอร์มและรูปแบบเกมที่นำมาใช้ และเกิดความน่าสนใจเป็นอย่างมากคือ Pokemon โก ที่สร้างกระแสผู้คนให้ออกไปค้นหาและจับ Pokemon ในสถานที่ต่างๆ บนมือถือของทุกคน ซึ่งเป็นกระแสอย่างยาวนาน และจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีผู้เล่นจำนวนมาก ยังออกไปตามจับ Pokemon ในสถานที่ต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เมื่อเรานำเอาตัวละครมาเล่าเรื่องข้ามสื่อหรือแพลตฟอร์มต่างๆ แล้ว การเปลี่ยนแปลงของเวลาในช่วงต่างๆ ก็จะนำเอาแพลตฟอร์มในรูปแบบใหม่ๆ เข้ามาให้นักพัฒนาสื่อ สามารถใช้งานและเล่าเรื่องผ่านไปยังแพลตฟอร์มใหม่ๆได้ โดยการเล่าเรื่องผ่านระยะเวลาที่ยาวนาน จะยิ่งช่วยสร้างฐานแฟนคลับจากรุ่นสู่รุ่น พี่สู่น้อง พ่อสู่ลูก ทำให้ตัวละครยิ่งมีความรู้จักเป็นวงกว้างในหลากหลายฐานอายุ นอกจากนั้นแล้ว การ localization หรือการปรับปรุงเนื้อหาเพื่อให้เข้ากับพื้นที่ เช่น การแปลภาษายังช่วยเพิ่มฐานแฟนคลับจำนวนมากอีกด้วย Pokemon เป็นอีกตัวละครที่ผ่านการเล่าเรื่องมาอย่างยาวนาน ด้วยคอนเซปต์มิตรภาพที่ไม่ใช่แค่ระหว่างเพื่อน แต่เป็นมิตรภาพระหว่างคนกับ Pokemon ถูกเล่าเรื่องผ่านทั้งเกม ทีวี ภาพยนตร์ หรือรูปแบบ interactive อย่าง Pokemon ช่วยให้ตัวละคร Pokemon กลายเป็นอีกหนึ่งคาแรคเตอร์ที่มีความแข็งแรง และเป็นที่รู้จักกันจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านจากหลากหลายช่วงเวลา หลากหลายภาษา หลากหลายแพลตฟอร์ม